สวัสดีค่ะ มัมนะคะ จาก Channel Girl Runs Far หรือกัลยาการวิ่งค่ะ แต่ อี พี นี้เราไม่ได้มาวิ่งนะคะ เราจะมาปีนผาจำลองค่ะ แล้วเราก็อยู่กันที่ The Racquet Club นะคะ โซนผาชื่อว่า Urban Playground ค่ะ ก็ก่อนที่จะไปดูว่าการปีนผาเป็นยังไงก็มาดูเบื้องต้นกันก่อนนะว่ากีฬาปีนผาเนี่ยเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ถ้าเราจะมาทดลองครั้งแรกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือรองเท้า รองเท้าปีนผาก็จะไม่เหมือนกับรองเท้าทั่วไปอะค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบรองเท้าที่ต้องใส่คับๆหน่อยเจ็บๆนิ้วจิกๆพื้นก็จะแข็งนิดนึง เพื่อไว้ให้เรายืนบนก้อนหินที่มันเล็กๆได้ด้วยนะคะ ก็มีหลายยี่ห้อเลยอย่างอันนี้ Mad Rock แล้วก็อันนี้ถ้าแข็งขึ้นมาหน่อยจิกๆหน่อยก็ Black Diamond นะคะที่มันมีอยู่ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ harness ค่ะ กรณีที่เราปีนขึ้นข้างบนหรือปีน top rope หรือปีน lead นะคะ harness ก็คือเราจะใส่เอาไว้กับตัว แล้วก็เชือกหรืออุปกรณ์ต่างๆ ก็จะอยู่ที่นี่ save เราไม่ให้เราตกลงมาแล้วบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ถุงใส่แป้งค่ะ ข้างในก็จะมีแป้งผงๆแบบนี้ <laughs> เอาไว้ทาที่มือค่ะ ช่วยเพิ่มความหนึบ เพราะว่าปกติถ้าเราปีนแล้วเหงื่อออกมันก็จะลื่นนะคะ จริงๆหลักๆก็คือสามสิ่งนี้ที่อยากมาลองปีน แล้วก็ที่ผาจำลองส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์ให้เช่าก็คือทั้งตัว harness เองรองเท้าเอง แล้วก็แป้งก็มีให้ใช้ด้วยค่ะ ก็สามารถมาทดลองแล้วก็เช่าอุปกรณ์ก่อนได้ยังไม่ต้องลงทุนซื้อนะคะ แล้วถ้าเราปีนจนถึงระดับหนึ่งแล้วก็เริ่มมี buddy อยากจะมีเพื่อนช่วยกันช่วยกัน belay ให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการ belay ก็คือมี carabiner มี เอ ที ซี Guide สำหรับใช้ belay มี GriGri แล้วก็จริงๆมีอุปกรณ์อีกมากมายหลากหลายให้เล่นสนุกเต็มไปหมดเลย แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่อยากมาลองปีนเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกแค่สามอย่าง รองเท้า harness แล้วก็ถุงแป้งค่ะ ก็แค่นี้ก็มาลองปีนกันดูได้เลย อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่หลายคนแบบถามเยอะมากที่อยากจะมาลองปีนหน้าผาจำลองหรือหน้าผาจริงดูบ้างว่าแบบมันเสี่ยงไหมปลอดภัยหรือเปล่ากลัวตกลงมาคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง ก็อยากจะบอกเลยว่าปีนผาเป็นกีฬาที่อาศัยเรื่องของความรอบคอบนะคะ ก็ต้องมีสติก่อน ซึ่งถ้าเราทำตามกระบวนการ procedure ทุกอย่างแล้วอะค่ะ มันเป็นกีฬาที่ปลอดภัยมากๆ คือเราใส่อุปกรณ์ครบตรวจสอบอุปกรณ์ว่า ใส่ได้ถูกต้องแล้ว ระบบระเบียบต่างๆ ปลอดภัยดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเรามาถึงที่ผาจำลองแล้วนะคะ การปีนผาก็มีหลายหลายแบบด้วยกันนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยถ้ามาแบบตัวเปล่าเลยเนี่ยเช่ารองเท้าอย่างเดียวนะคะแค่รองเท้าอย่างเดียวสามารถปีน boulder ได้เดี๋ยวมาดูกันว่า bouldering เป็นยังไงมันจะเป็นการปีนที่ไม่สูงมากนะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ safety อะไรก็ปีนไปซ้ายไปขวาขึ้นลงแล้วแต่เส้นทางของเขา แล้วก็พอปีนจบก็ลงมาอยู่ที่พื้นได้เลย อันนี้คือ bouldering นะคะ อันที่สองก็คือ top rope top rope หรือใช้ตัว auto belayer หรือจะมีเพื่อนมาช่วย belay ได้ นั่นคือจะมีเชือกจากข้างบนลงมา แล้วเราก็ผูกตัวเองเอาไว้กับ harness นะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆปีนขึ้นไป ข้างล่างก็จะมีคน save เราเอาไว้อยู่นะคะ ทีนี้ก็คือเวลาเราร่วงคือเราหมดแรงแล้วก็พักได้เบรกได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราอยู่บนเชือกตลอดเวลา อันนี้คือเรียกว่า top rope ส่วนอีกแบบหนึ่ง advance ขึ้นไปอีก อันนี้จะต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วก็ต้องมีbuddy ที่เข้าขากันได้ดีด้วยในการ belay ให้กันแล้วก็ในการให้เชือกกันนะคะ นั่นคือการปีนแบบ lead นะคะ แบบ lead ก็คือเชือกจะติดอยู่ที่เราตรงนี้ แล้วเราค่อยๆปีนขึ้นไป แล้วก็เชือกใส่ quick draw ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงยอดข้างบนสุดแล้วเราค่อยลงมา การปีนแบบ lead เนี่ยต้องมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าถ้าเราตกจะต้องทำยังไง เราจะตกมาในระยะไหน ตกมาท่าไหนถึงจะปลอดภัย รวมถึงเพื่อนเราที่อยู่ข้างล่างก็ต้องคอยดูให้ด้วยว่า คนนี้ใกล้ตกแล้วเรามีการท่าเตรียมพร้อมว่าตกมายังไงไม่ให้กระแทกไม่ให้ตัวเองไปชนกันกับเพื่อน ก็เป็นสามประเภทหลักๆ ที่ปีนกันอยู่ข้างในยิมนะคะ